เปิดบ้านสวนของฮิวโก้ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับอาณาจักรฮิวโก้ทิ้งปีละ 20 ล้านค่ะ ต้องบอกเรื่องนี้เองเนี่ยอยากได้ตังค์อยากให้สามีรับงานพรีเซนเตอร์ติดต่อมาทุกปี ปีนึงเนี่ย10-20 ล้านสามีไม่รับเลย สามีบอกว่าตังค์ได้มาเดี๋ยวก็หมด แต่ภาพพจน์เนี่ยอยู่กับเรานะ เขาเป็นคนสมถะทำงานได้ เขาก็ไม่ใช้ไม่อยากได้อยากมี อยากเป็นแบบรองเท้าใส่อยู่คู่เดียว ขาดก็ไปเย็บไปซ่อม กางเกงในเสื้อเราซื้อให้อยู่แล้ว อยากได้อะไรจะโทรถามภรรยา ตอนนี้เรื่องตังเราเนี่ยยังไง ขอซื้อกีตาร์ตัวหนึ่งแพงมากเลยนะ เมียถามเท่าไหร่ 20,000 เราบอกซื้อเถอะเธอ เอ็นดูไหม แต่มาคิดลูกต้องเรียน เลยจะต้องมาทำงาน แต่ตอนนี้คอนเสิร์ตเขาก็เยอะอยู่ สามีเป็นลูกเจ้า แต่ใช้ชีวิตสมถะมากๆ ทุกอย่างที่เขาใช้เราแทบจะซื้อให้หมดเลย เพราะทนดูไม่ได้รองเท้าที่ฮิวโก้ใส่อยู่คือ ขาดแล้วขาดอีก เอาไปปะแล้วซ่อมแล้วซ่อมอีก จนเราต้องบอกว่าเธอเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ ถุงเท้าก็เป็นรู อย่างสูทน่ะก็ปะกัน2รอบ จนเราบอกว่าเธอเดี๋ยวฉันจะเก็บตังค์ซื้อให้ เขาบอกว่าในเมื่อมันใช้งานได้อยู่ก็ใช้ไป โทรศัพท์เนี่ยยังใช้รุ่นเมื่อ8ปีที่แล้ว iPhone 5 ยังไม่ยอมเปลี่ยน ฉันถามว่าทำไมไม่เปลี่ยน เขาเปลี่ยนกันไปรุ่นไหนแล้ว เขาก็บอกว่ามันยังทำงานได้อยู่ ยังรับโทรศัพท์ คือยังพิมพ์อะไรก็ได้ เขาไม่เล่นแอปพลิเคชันต่างๆที่มันอัปเดตหรอ เขาก็ใช้ในรูปแบบเข้าไป เขาบอกว่าถ้ามันทำงานของมันได้แสดงว่ามันยังดีอยู่ เพราะฉะนั้นจะไปเปลี่ยนมันทำไม ทำไมจะต้องไปเสียตังค์กับเหตุที่มันไม่สมเหตุสมผล เพราะว่าทำตัวสมถะจนลูกถามว่าบ้านเราจนหรอ จริงแล้วเนี่ยเขาเห็นว่าเวลาไปบ้านเพื่อน บ้านของคนอื่น มีความเป็นบ้านที่แบบมีสระว่ายน้ำ มีของเล่นทุกอย่าง แต่ว่าพี่กับสามีอยู่คอนโดกัน แล้วเขาก็ถามว่าคอนโดเราต้องคืนเขาเมื่อไหร่ เหมือนกับว่าเราไปต่างประเทศเราก็ต้องคืนห้อง เขาเนี่ยไม่เคยได้อะไรเลย จะได้ก็ต่อเมื่อวันเกิด วันปีใหม่ วันคริสต์มาส หรือว่าได้รางวัลจากโรงเรียน เขาก็บอกว่าไม่เท่าไหร่ ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนเขาเองมี ทำไมบ้านเขาจนขนาดนั้น เราพยายามสอน ขายของให้เห็นว่ากว่าจะได้เงินมาลำบาก พ่อเองต้องออกไปร้องเพลง อยากทำให้เขาเห็นว่ากว่าจะได้ตังมามันต้องมีความลำบาก เทียบกับเด็กคนอื่น พ่อแม่มีตังซื้อเกมเป็นหมื่น เราว่าลูกเราต้องมีภูมิ คุณฮิวโก้เขาเนี่ยอยากให้ลูกมีภูมิเยอะๆ เพราะว่าตอนเด็กเขาบอกว่าเขาไม่เห็นจะต้องได้อะไรเลย แต่สมัยเนี้ยพ่อแม่รู้ว่าลูกชอบอะไรคือสปอย เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่มีการอดทน ไม่รู้จักรอคอย อยากได้อะไร ได้แล้วก็จะติดวัตถุเกินไป เขาจะได้ก็ต่อเมื่อสมควรได้เท่านั้น ห้ามสปอยลูก บางทีเราสงสารลูกด้วยซ้ำ อยากจะให้ลูกเป็นเด็กที่อยู่ในฐานะเรียนหนังสือจบไปแล้วเรียนอะไรมา อยากทำงานทางไหนก็ให้ทำทางนั้น จะไม่ฝืนไม่บังคับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เปิดเผยค่ะ